สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ดีถูกฟรีนะครับ ในบทนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Number Value นะครับ บ่อยครั้งที่เราดาวน์โหลดข้อมูลออกมาจาก Core System ระบบหลักอย่าง SAP SAP อะไรอย่างนี้นะครับ ข้อมูลที่เราได้ออกมาจะเป็นลักษณะของ Text ครับ ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นเขามีใส่ลูกน้ำไว้ข้างหน้านี้นะครับ ดังนั้นถ้าเราเอาไปทำ Vlookup หรือไปทำอะไรมันก็จะ error หมดครับ คือ NA not available นั่นเอง มาลองดูกันเลยครับ ผมจะใส่ตัวเลข PO ลงไปด้วยการพิมพ์ดื้อๆนะครับ 1000354917 ลักษณะนี้แล้วเรามาใส่ if check กันครับ เท่ากับ if วงเล็บ PO เบอร์นี้นะครับ แล้วก็เท่ากับตัวนี้ ถ้าใช่ก็ใส่ 1 ถ้าไม่ใช่ก็ใส่ 2 นะครับ จะเห็นได้ว่ามันออกมาเป็นเลข 2 ทั้งที่ตัวเลขที่เห็นตรงกันเป๊ะนะครับ ลักษณะนี้ถ้าเราเอาไปทำ Vlookup มันก็จะผิดครับ เพราะมันหากันไม่เจอ เนื่องจากมันอยู่กันคนละ format นะครับ ดังนั้นถ้าจะเปลี่ยนแปลงมันผมจะต้องมีการแก้ไข format นิดหน่อย ซึ่งเราไม่สามารถจะมาป้ายตรงนี้ แล้วเปลี่ยนเป็น text ได้นะครับ หรือเปลี่ยนเป็น number ได้ เห็นไหมครับ มันไม่หาย หลายๆ คนก็จะประสบปัญหานี้อยู่ตลอดเวลา คือทำยังไงมันก็ไม่หายนะครับ วิธีทำครับ มาที่คอลัมน์ A กด Ctrl บวกเพิ่มคอลัมน์นะครับ จากนั้นเราจะใส่สูตรครับ เป็นเท่ากับ number นะครับ value กดแท็บได้เลยนะครับ เห็นฟังก์ชันขึ้น จากนั้นก็มาที่ฟังก์ชัน Windows นะครับ แล้วก็เลือกตัว B2 นะครับ แล้วก็แค่นี้เองกดโอเคไปเลยครับ แล้วก็ Copy ยาวๆลงมา เห็นไหมครับ หน้าตาเหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่ตอนนี้ตัวนี้ของเราถ้าเปลี่ยนเป็น A2 ก็จะไม่ error แล้วครับ ผมมาเปลี่ยนเป็น A2 นะครับ แล้วก็ Enter ก็ได้ 1 เห็นไหมครับ ลักษณะนี้ถึงจะทำ Vlookup ได้นะครับ อ่ะทำให้ดูเลยดีกว่า เท่ากับ Vlookup ครับ ผมจะ lookup ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไป lookup จาก table array คือทั้งหมดนี้ แล้วก็เอาคอลัมน์ที่ 2 คือ invoice มานะครับ แล้วก็ false ตามหลัก Vlookup ปกติครับ โอเคไปก็เห็นว่ามันเป็น NA เห็นไหมครับ แต่ถ้าผมเปลี่ยนตัวนี้ล่ะครับ เป็น จาก A2 แทนนะครับ แล้วก็ enter เอาคอลัมน์ที่ 3 นะครับ ไม่ใช่คอลัมน์ที่ 2 คือต้องการเอา invoice ออกมาก็จะได้เลขนี้ออกมาเห็นไหมฮะ นี่ก็คือปัญหาที่เรามักจะพบบ่อยๆ เวลาไปดูดข้อมูลหรือ Import ข้อมูลมาจาก Core System นะครับ มักจะได้ตัวเลขแปลกๆ ลักษณะนี้มาตลอดเวลา บางทีมีเครื่องหมายอะไรที่เรามองไม่เห็นใน Formula Bar ด้วยซ้ำไปนะครับ บางทีไม่เห็นอะไรเลยครับ เราก็ต้องใช้ if check อย่างนี้เสมอว่ามันจริงอย่างที่ตาเราเห็นไหม ซึ่งเราจะพบว่ามันออกมา 2 ครับ คือไม่จริงเสมอ หน้าที่ต่อไปของเราก็คือหาให้ได้ว่ามันอยู่ใน format อะไร แล้วก็แปลงให้มันมาอยู่ใน format เดียวกับตัวที่เราจะเอาไปค้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเพื่อแก้ปัญหาน่ารำคาญ ซึ่งหลายๆ คนมักประสบเจอตอนดูดข้อมูลออกมาเทียบหรือ Vlookup นั่นเอง โอเคครับสำหรับบทนี้ก็จบตรงนี้ครับ สวัสดีครับ สำหรับใครที่สนใจเรียนเต็มๆแบบเป็นขั้นเป็นตอน ตั้งแต่ไม่เป็นจนเก่งนะครับ เรามีหลักสูตร Excel ฉบับแจ้งเกิดไว้ให้เรียนรู้แบบเต็มๆเลยครับ สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูรายละเอียดหลักสูตรพร้อม preview บางส่วนได้เลยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้หรือ Channel นี้มีประโยชน์ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เวลามีความรู้ใหม่ๆออกมา จะได้รับการแจ้งเตือนก่อนครับ สวัสดีครับ